โดย คนเฒ่าว่าปลูกสามใน
ปลูกหมักถั่วหมักหยัง คันเฮาบ่มีปุ๋ยใส่นี่บ่เป็นหมากเด้แต๋วเอ้ย ต้องใส่ปุ๋ยนำ เห็นว่า
ปีนี้สิใส่ ปีนี้
เพราะว่า
เขาโคตรป่าเอาให้ ลำแล้ว
เสีย สบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ แม่นหยังเนาะบัดนี้ มาเปิดคลิปมาบัดนี้คือว่าครึ้มมาแท้พี่น้อง บ่แม่นฝนสิตกบ่เด้บาดนี้เนาะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหาทางน้องแต๋วหรือว่าสาวแต๋วหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวก่อน เป็นจั่งใดเนาะ เฮ็ดจั่งใดอยู่ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่เนาะ ช่วงนี้ลาวไปเฮ็ดอีหยังอยู่พี่น้องเอ้ย มาถามข่าวถามคราวลาวก่อน หากคือฝนสิตกแท้มื้อนี้เนาะ บ่ได้มาแต่ดนกะมื้อนี้มีโอกาสก็เลยแวะเข้ามาพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วเนาะ โอ้ย เป็นจั่งใดเด้บัดนี้ บ่ได้เอ้ย มื้อนี้ก็เลยแวะมาเยี่ยมยามถามข่าวกัน บ่ได้มาหลายมื้อแหละ บ่ได้ไปนาซ้ำ แต่ว่าฝนตกทางนา กู้ข้าวบ่แล้วซ้ำบ่จักมื้อนี้ ป๊าดโธ่ มาบัดนี้คือผิดปกติแท้อันนี้ ป๊าดโธ่ ลาวเฮ็ดหยังเด้อันนี้ ที่แล้วเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย คนดุคนหมั่น นี่แหละเพิ่นว่า คันดุแล้วก็บ่ได้กินก็แม่นได้ขาย บ่ได้ขายก็ได้กิน พี่น้องเอ้ย ลาวปลูกอีหยังแท้นี่เนาะ ใสคือมืดอึมครึ้มอยู่ คือบ่เห็นผู้ใดอันนี้ ไผ สาวแต๋วอยู่เฮือนบ่ สาวแต๋วบ่อยู่ อ้าว ลาวไปไสช่างว่าแท้บาดนี้ ลาวไปไสสาวแต๋วน่ะ อ้าว สาวแต๋วบ่น่ะ ไผน่ะ ฮะ
โดย
อ้าว เบิ่งดู เบิ่งคักๆดู แม่นบ่ เอาคือผู้งามแท้ ป๊าดโธ่
แต่งโตปลูก
แต่งโตสิไปไสอันนี้
ปลูกอันนี้นะ
ป๊า ข่อยละว่าผู้ใดได้ ข่อยหลงเจ้าได้นี่
กะละมันสิหมากดอกหมากงาม
ป๊า เปลี่ยนโฉมใหม่ เป็นได้คือว่ามาเฮ็ดจังซี่อันนี้ ข่อยละหลงอันนี้ได้ ข่อยว่าบ่แม่นเจ้าได้อันนี้
บ่ แต่งโตสิปลูกนี่แล้ว
แต่งโตสิปลูกอันนี้
โดย ลองเบิ่งเด้อ
สิปลูกหยังอันนี้น่ะ
อันนี้
ในหยังอัน
ในหมากน้ำเต้ายาว
ในหมากน้ำเต้ายาว
โดย
เครือมันสิบ่คับเบิดบ่เดินนี่
จักนะ <laughs> สิลองเบิ่งก่อน
เจ้าบ่ต้องปลูกได้แล้วกันเครือหมากน้ำเต้ายาว
อันนี้สองถุง
เพราะมันเป็นเครือได เครือหมากตำเจ้ายาวนี่มันเหมาะสมกับอยู่หลังบ้าน บัดมันขึ้นเดี๋ยวเจ้าเฮ็ดข้างคือหมากบวบนี่ จะลองเบิ่ง เจ้าเสียบหน้าบ้านนำ แล้วเจ้าไปเสียบหลังบ้านนำ แล้วบัดนี้
ทางหน้าก็เอาอันนี้ก็ได้
นั่นแหละว่า เพราะว่าอันนี้มันต้องอยู่หลังบ้าน มันสิเป็นพุ่มใหญ่ๆ คือเครือหมากอึนี่เด้แต้ว
โดย
มีหยังอันนี้สิปลูก โอ้ เตอ บัดนี้แหละ
11 ถุง
ซื้อในหมากถั่ว
อันนี้ หมากแตง อันนี้ซื้อเมื่อวานนี้
ซื้ออยู่ไส
ซื้ออยู่พุ้น บ้านนาก้อยโคก
เราแต่งโตสิปลูกหมากแตง แม่นพ่อด้ามพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พุ้นน่ะ <laughs> ข่อยจนลงเขาว่าไผ
จังซี่แหละ
พักนี่รู้สึกว่าเซาะใสขึ้นได๋
เบิกบานบ่
เออ เบิกบาน เออ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินกับซี้นเน่า
<laughs> เป็นตามีแฮงเนี่ย กินข้าวกับซี้นเน่า
<laughs> กินกับซี้นเน่า
ซี้นเน่าแต่มื้อนะ
โดย
ป้า เจ้าจะซื้อหลายเด้อบัดนี้
เบิดแล้ว แม่ตู้เพิ่นแน่ แล้วก็ป้าเพิ่นมากินนำแน่
โอ้ คันว่าซื้อซี้นมาแล้ว เฮาต้องเฮ็ดแห้งไว้ มันแห้งแล้วเฮาจั่งใส่ตู้ มันจั่งบ่เน่า
โดย สิลอง
สิปลูก เอาลองเบิ่ง มื้อนี้แหละ โอ้ มื้อนี้วันอาทิตย์ซ้ำ มื้อนี้แต้วเอ้ย ใช้บ่อนสิปลูกนะ โอ้
ได้แล้ว
พี่น้องเอ้ย เอาลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
ข่อยบ่อยากลอง ข่อยย้านเสียของเจ้า
ลองเบิ่งแหละ
โอ้ เพิ่นเฮ็ดเป็นจั่งใดอันนี้
ใส่สามใน
สามใน
โดย
โอ้ ขุมละสามในบ่
โดย คนเฒ่าว่าปลูกสามใน
ปลูกหมากถั่วหมากหยัง คันเฮาบ่มีปุ๋ยใส่นี่บ่เป็นหมากเด้แต้วเอ้ย ต้องใส่ปุ๋ยนำ เห็นว่า
ปีนี้สิใส่ ปีนี้
เออ เพราะว่าคันเจ้าอยากขาย เจ้าต้องใส่ปุ๋ยนำให้มัน
ปีนี้เฮาปลูกหลาย ปีนี้ซื้อหลาย หมด 250,000
เบิดลงทุน 250,000
โดย
เอา
50,000 สิซื้อปุ๋ย
เออ ไผขุดคลองให้อันนี้
ขุดเอง ขุดเมื่อวานนี้
ป้า คือเก่งแท้วะ
ว่าสิไปมัดเขา มัดบ่ได้ ลูกไห้
บ่ได้มาแต่ดนแล้วเปลี่ยนแปลงไปหลายอีหลี อันนี้เรา สมเราว่าฮักบ่ยุ่ง มุ่งแต่งานอย่างเดียวเราบัดนี้ โอ้ โอ้
ช่วงนี้คิดอย่างเดียว อยากลงทุนนี่แหละ
โอ้ คิดอย่างเดียว
โดย
เอา ค่อยเฮ็ด เฮ็ดเล็กผสมน้อย เก็บน้อยหาหลาย
โดย
เก็บน้อยหาหลาย เก็บ 5 50
โดย พยายามอย่างเดียวนี่แหละ หาเงิน
เนี่ยเดี๋ยวมันสิอยู่รอดเนาะ
โดย
เอา
ลูกก็นับมื้อสิใหญ่ ฮู้จักหานขนมแล้ว
ฮู้จักหานขนมแล้ว
โดย มื้อละ 20,000
มื้อละ 20,000
โดย
เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ มื้อละ 20,000 ว่าซั่น
ພໍດີໄດ້ສອງນານ.
ພໍດີໄດ້ສອງຄູ່
ສອງຄູ່ກັບໜຶ່ງ. ເອົາໝາກແຕງໃສ່.
ອັນຫຍັງບັດນີ້ ໝາກແຕງ.
ແຕງ.
ໂອ້ ພີ້ເດ້
ທັງໝົດ 11 ຖົງ. ແຕ່ໝາກແຕງໄດ້ຖົງດຽວ.
ໝາກແຕງອັນນີ້ແລ້ວທີ່ວ່າອັນ ແຊບໄດ໋. ບໍ່ນ້ອຍບໍ່ໃຫຍ່ ແລ້ວກໍພໍດີກິນ. ຄັນວ່າໃຜປູກກິນດົກ ໂອ້ຍ
ໝາກໂມນີ້ໄດ້ສອງອັນ.
ຢູ່ຊິໄດ້ເດ້ໝາກໂມບັດນີ້ ຊິໄປປູກທາງໃດເດ້ບາດນີ້?
ໝາກໂມກັບໝາກຕົວນີ້
ໝາກເດັ່ນ
ໝາກເດັ່ນ. ເບິດແລ້ວ ຜັກຫຍ້າບໍ່ມີຊ້ຳ.
ດຽວຂ້ອຍຊິຊື້ມາໃຫ້ມື້ຂ້ອຍມາກ່ອນເດີ. ໂດຍ ໃນຜັກຫອມ ດຽວຜັກບົວພ້ອມ. ທີ່ມາຊື້ມາໃຫ້ຄືຫຍັງ ເທື່ອຂ້ອຍຄ້ານ ຂ້ອຍມາກິນນຳເຈົ້າ.
ເອີ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ມີນ້ຳຫຼາຍຢູ່.
ໃສໝ່ອງໃດຊິປູກຜັກບັດນີ້?
ປູກຜັກ ຈັກ ຢ້ານບໍ່ມີບ່ອນປູກຜັກ.
ຢ່າງບໍ່ໄດ້ກໍໃຫ້ມັນໄດ້ສອງນານເດີ ຜັກຫອມ ໂດຍ ຜັກບົວ.
ຊິໄປປູກ ມີຢູ່ບ່ອນເຕົາພຸ້ນແຫຼະ. ເຜົາຖ່ານຢູ່.
ເຜົາຖ່ານຢູ່ໃສບັດນີ້?
ພຸ້ນແຫຼະ ທາງຫຼັງບ້ານ.
ປ້າ ໄປປູກໝາກນ້ຳ ໝາກນ້ຳປູກໃຫ້ມັນຂຶ້ນຕາມແຄມຮົ້ວເອົາ.
ແຄມຮົ້ວບໍ່?
ຖົ່ວ ລອງເບິ່ງ ຜູ້ໃດເພິ່ນປູກເປັນນີ້ ໂອ້ຍ ເພິ່ນເປັນໝາກເປັນໜ່ວຍຄືຫຍັງນີ້ເຈົ້າເອີຍ. ພໍເດັກນ້ອຍຂ້ອຍລາວປູກຢູ່ນາກໍພໍໄດ້ກິນຢູ່ໄດ໋. ປີນີ້ລາວຍັງບໍ່ໄດ້ປູກ ລາວທັນແລ້ວກ່ຽວເຂົ້າ. ໃສຕົກລົງຄືນີ້ ຫາຕາລັກບໍ່ເຈົ້າ? ໂອ້ ຕາລັກອີ່ຫຼີ.
ຕາດີຢູ່.
ຄືບໍ່ໃສ່ສົບມັນໂລດ ມັນເຫ່ຍໃນກຳມື.
ບໍ່ໄດ້ລະ.
ເອົາ ເຮັດພວມອັນເທວະດາເຈົ້າມາຊົນ.
ຊິລອງເບິ່ງ ທາງນີ້ປົດເກີບ ທາງນັ້ນບໍ່ໄດ້ປົດເກີບ.
ເປັນຢູ່ດອກມື້ນີ້ ວັນອາທິດ ເພິ່ນວັນອາທິດປູກກິນໝາກເພິ່ນວ່າ. ຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນເຄີຍບອກເດ້ ຜູ້ເຖົ້າບ້ານເຮົາ.
ໂດຍ.
ລອງເບິ່ງບັດ ໂອເຄ.
ຂ້ອຍວັນໃດກໍເປັນໝົດ.
ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ຂ້ອຍບໍ່ເປັນເດ້.
ຄົນເຖົ້າໃຫ້ປູກວັນພະຫັດກັບວັນທິດ ຂ້ອຍປູກໄດ້ໝົດຄູ່ວັນ.
ຈະລອງເບິ່ງ ຄືເຮັດຫ່າງແທ້.
ບໍ່ ບໍ່ຫ່າງ.
ຄືບໍ່ສຽບ ສຽບ ສຽບ ສຽບໄປໂລດ.
ບໍ່ຫ່າງ.
ຢ້ານມັນໄດ້ໜ້ອຍບໍ່? ລາວໃສ່ຊຸດປູກ ມາຊິປູກໝາກໄມ້ ລາວໃສ່ ຂ້ອຍຫຼຽວມາ ຂ້ອຍລະວ່າໃຜ ຂ້ອຍວ່າ
ໃສ່ຊຸດໃຫ້ເຢັນນະ.
ເອີ ຄືແປກໆແທ້ມື້ນີ້ ຂ້ອຍວ່າ ແຕວຢູ່ເຮືອນບໍ່ວະ.
ປູກເທື່ອໜ້າຊິນຸ່ງສິ້ນ.
ເທື່ອໜ້າຊິນຸ່ງສິ້ນ.
ໂດຍ. ວານນີ້ຂາຍາວ ມື້ນີ້ຂາສັ້ນ.
ເອີ
ໃຫ້ຄົບຊຸດ.
ເອີ.
ເຮົາຈັ່ງຮູ້ວ່າແຕ່ລະອັນນັ້ນ ແຕ່ລະນານມັນເປັນຫຼືບໍ່ເປັນ.
ເອີ ລອງເບິ່ງ. ວານນີ້ປູກຫຍັງວານນີ້ນະ?
ວານປູກໝາກຖົ່ວ.
ຂີ້ງໍແຕ່ຊ່ວງເຮັດຄ້າງເດ້ເນາະ.
ຄ້າງມີຢູ່.
ຫື?
ຄ້າງມີແລ້ວ.
ມີແລ້ວ.
ໂດຍ.
นี่แล้วค่ะ
คันว่าเป็นไปได้คันอยากให้งามไวเวลาเราปลูกสิเราเอาปุ๋ยรองพื้นพุ่นน่ะ
เลยเห็นเขาเจ้าบอกอยู่บ่ได้ซื้อเมื่อวาน
เราโรยปุ๋ยใส่ตามร่องมันคุกๆๆๆปลูกแล้วมันสิงามไว อันนี้ก็ว่ามันแตกงอกขึ้นก็เป็นสองใบขึ้นมาก็ หามาโรยใส่
เลย
ถ้าเราปลูกยามนี่ อากาศมันเย็นเนี่ย
ยามนี้ได้
เอาคันบ่ปลูกก็บ่ได้กินเด้
บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน <laughs> เฮ็ดไปนี่แหละ
แม่น อันนี้นี่บ่ได้กินก็ได้ขายบ่ได้ขายก็ได้กินเด้นี่
เลย
ถ้ามันเป็นหลายขายเด้อ
ขายแล้ว
บ่แม่นสิว่า ผู้นั้นมาขอผู้นี้มาขอบ่ได้มันเป็นเงินเป็นคำได้ลงทุนน่ะ
เลย
คัน
สิพัฒนาไปนี่แหละ
เห็นบ่ซุมื้อนี้น่ะเขาเฮ็ดน่ะมีแต่ถุงละ20,000หมากแตงค่ะ
แม่น
ไผน่ะว่าข้อยรอพ่อเจ้าบ่แม่นวะ
น้าบ่าว
โอ้ข้อยว่าพ่อเจ้าเด้อันนี้
น้องพ่อ
น้องพ่อ
เลย
เออเจ้าพ่อ
ลูกเอ้ยลูกน้อง
อืมๆ เด้ เราขุด เคยปลูกอยู่บ่นี่
เคยปลูกประจำ
ได้จักคู่แหละ ได้สองสามบ่นี่
เลย ทั้งหมดเก้าคู่
ทั้งเบิดเก้าคู่
เอาเลขเก่าไปก่อน
เลขเก้าไปก่อนเจ้าอยากให้เลข10มันก็เบิดแหละ <laughs> อย่างนี้ว่าสแตวนับบ่ฮอด10บ่คุ้มแต่เก้า นี่ที่ว่า เสียงดังอวดอวดนี่เสียงธงเขาได้ดังอวดๆนี่ ว่าเสียงหยังชะบุญ
แม่ลองบ่
บ่ข่อยย้านมันเสียของเจ้า
บ่เสีย
ลองว่าเป็นหรือบ่เป็นบ่
อยากรู้ว่าดกหรือบ่ดก
สิให้ข่อยปลูกหยัง
มักถั่ว
ให้ปลูกมักถั่วลอง
เลย
ลองก็ลองอ่ะ ใส่ตัวใดมักถั่ว
เบิ่ง มีมากยังถั่วหมดล่ะ
เจ้าปลูกมักเตยังคู่เดียวบ่
ยังหลายอยู่
เบิ่งข่อยสิลองเบิ่งเฮ้ยลองคู่หนึ่ง ข่อยปลูกนะข่อยบ่อยากเป็นหมาก มันกอมันเฒ่าแล้วมันปลูกกินหยังก็บ่อยากเป็นแล้วช่วงนี้
ยังแต่สามอย่าง
เบิดแล้ว มันหยังบัดนี้
ยัง มงโมกับมกเด่น
หมักโมนี่ เออ ปลูกรอดเจ้านะแต่ว่าจะได้มันสิเสียอันนั้นเจ้า ข่อยย้านมันบ่เป็นของเจ้าโอ้ยของข่อยข่อยสิอายคนค่ะตัวนี้ไผปลูกไอ้บุญ
มักโมสิไปเหน็บอยู่พุ่น
เออ
สิเหน็บหมากตัวนี้ก่อน
มันหยังตัวนี้บัดนี้
เหน็บหมากฟักหั่นแหละ
เออหมัก
หมากน้ำเต้า
น้ำเต้ายาวมัน
เต้ายาว บ่เป็นหยัง
ປູກເບິ່ງ ຖ້າມັນຂຶ້ນຫຼາຍ ເຮົາກໍຈັ່ງຄ່ອຍອັນນັ້ນອອກ.
ຫາກທາງໃຕ້ເຂົາເຮັດຄ້າງແບບເຂົາມຸງເອົາເລີຍ.
ຫື?
ເຂົາມຸງເອົາ.
ເອົ້າ ເຂົາເຮັດຄ້າງຂຶ້ນເດ້ ເຂົາເຮັດ ມີໄມ້ເຂົາກໍມາກາດໃສ່ແມ່ນບໍ່?
ມີຫຼາຍຢູ່. ຊິລອງເບິ່ງ.
ລອງເບິ່ງ ໂຕນີ້ບໍ່ເປັນກໍໂຕນີ້ເປັນ ກໍໄດ້ກິນເບິດຄູ່ອັນຄູ່ແນວ.
ໂດຍ.
ມັນບໍ່ເປັນກໍວ່າບໍ່ເປັນຫຍັງ ເປັນນາຍຕົວເອງເດ້. ຄັນບໍ່ເປັນກໍເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນ ເບິດເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ເປັນ.
ຕ້ອງເປັນ ຜູ້ດອກໄມ້ລາວກໍໄດ້ ໂອ້ໂທ້. ແລ້ວພຸ້ນນະ ຄົນດຸຄົນໝັ່ນ ຢູ່ໃສກໍໄດ້ກິນ. ປູກພວມຕົ້ນໝາກຍົມທັນໄດ້ໃຫຍ່ ບັດຕົ້ນໝາກຍົມໃຫຍ່ໄດ້ປູກງຳເດ້.
ວ່າຊິຫຼົກອອກຢູ່.
ຊິເອົາຕົວໃດອອກ?
ນີ້ແຫຼະ ຄັນມີຄົນເອົາກໍຊິໃຫ້ເຂົາເຈົ້າ.
ຊິເອົາໄວ້ສອງກົກ.
ໂດຍ.
ອັນໃດກໍຊິປູກ ມີແຕ່ເຄືອເດ້ແຖວນີ້.
ຊິປູກໃຫ້ໝົດ.
ແຖວນີ້ມີແຕ່ເຄືອ. ຂ້ອຍກາຍມາ ຂ້ອຍ ເອົ້າ ລາວປູກຫຍັງເດ້ວະ ບໍ່ເຫັນເຈົ້າເດ້ຕອນນະ.
ຢາກໄປຢູ່ແຕ່ບໍ່ຮ້ອນ.
ຫື?
ຢາກໄປຢູ່ແຕ່ບໍ່ຮ້ອນ ຊິໃສ່.
ໂອ້ຍ ໄປບໍ່ໄດ້ກໍບໍ່ໄປ. ພຸ້ນນະ. ໂອ້ ລຽບຮ້ອຍບາດນີ້.
ໂດຍ.
ຍັງຈະຄູ່ກັນຢູ່ບໍ່ລະ?
ແລ້ວໝົດແລ້ວ.
ອັນນີ້ເຈົ້າປູກຫຍັງອັນນີ້ນະ?
ອັນນີ້ໝາກຖົ່ວ.
ມັນຍັງຕົ້ນໝາກພິກບໍ່ນີ້?
ໂດຍ. ແລ້ວກໍເໜັບໝາກຖົ່ວໃສ່. ມີແຕ່ໝາກຖົ່ວໝົດເລີຍ.
ໝາກຖົ່ວເບິດເລີຍແຖວນີ້.
ໂດຍ.
ປ້າ ຜູ້ຍ່າງເລາະເບິ່ງພຸ້ນກ່ອນ. ໝາກພິກໝາກເຂືອລະ ໂອ້ ນີ້ໝາກເຜັດຫຍັງຈະປູກນີ້?
ໝາກພິກນ້ຳຂຽວໆ ໜ່ວຍຂຽວແດ່ ຂາວແດ່.
ເດ້ ໄປຈັກໄປຊ່າງໄປຊ່າງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຫຍັງກໍສຽບລົງ.
ໝາກບວບກໍຊື້ ໝາກບວບດໍ.
ໃສ່ໝາກບວບປູກແລ້ວ?
ປູກແລ້ວ ເກີດແລ້ວ.
ໂອ້ ມັນອອກນະ.
ໂດຍ. ເຂົ້າໂພດກໍເກີດແລ້ວ. ເຂົ້າໂພດປ້າເອົາໃຫ້. ລຳແລ້ວ.
ສຽງລຳໄດ້ແຕ່ເອີຍ
ລຳແລ້ວ. ມີປ້າເອົາໃຫ້.
ໝາກແຕງຫຍັງຄືວ່າປູກທີ່ກະດັກກະເດຍ ພີ່ ໝາກຖົ່ວລາວອອກໃຫ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ແຕງກິ່ງ.
โอ้ เอ้า ดุก็ได้กิน ขี้คร้านก็บ่ได้กินเพิ่นว่า ทางพู้นเป็นหัวแล้วบ่มันแก้ว
เป็นแล้วคายแล้ว
ฮะ
ขุดได้กระตาหนึ่ง
ขุดแล้ว
โดย
เออ หาเป็นไวอยู่เด้
ขุดได้ตาหนึ่ง
มันเบิดฝนพุ่นติเขาให้ขุด
โดย
เออ ขุดเรียบร้อยแล้ว หัวยามอยู่บ่ล่ะ บ่ได้แมงบ่
ใหญ่อยู่งามอยู่ส่ำนี้
มันยังเฮ็ดหยังควันกุ้มๆ
เผาถ่าน
อ้าโก ฟืนกองใหญ่นี่ไปใส่เบิดเลย
พู้นไปหลีอยู่พุ่น
โอ้ ย้ายเบิดแล้ว
โดย
ฟ้า มันยังเฮ็ดผู้เดียวนี่บ่
เรียบร้อย
มันยังคือว่าดุมันแท้แตว
อยากเปลี่ยนมันหกบ่นะ
โอ้มันแบบเดียวมาเฮ็ดอือคืออยู่
โดย
โอ้
มาหลีอยู่ในไข่แน่
มาลีอยู่นี่
เอาบ่หมูหุง
บ่ ข่อยมีอยู่ ข่อยมีพอได้กินอยู่ดอกมะฮุ่งมะเขือน่ะ ข่อยบ่ได้ วานนี่ก็ตำอยู่วานนี่ก็ได้
โดย
นี่เด้พี่น้องเอ้ย บักพริกมันล้มลงก็หาแนวค้ำขึ้น ได้กินเด้เห็นบ่ คันดุคันมันนี่แต่เอ้ย คันคนขี้คร้านน่ะเดินกว้างปานใดก็บ่ได้กินดอก
โดย
ข่อยเชื่ออยู่ว่าเจ้าดุก็แต่ข่อยเข้ามาอยู่นี่ข่อยบ่ได้เห็นเจ้าอยู่แล้วล่ะ ก๊อกๆแก๊กๆเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่อะนะ
เฮ็ดไปนี่แหละ
เห็นบ่ต้นมะฮุ่งก็จักหน่อยก็ได้กินสุกแล้วบ่นี่
โดย
นั่นแหละจงไว้
ปีหน้าพ่อบ่ให้ปลูกมันเพิ่นว่ามันรก ให้ข้อยปลูกจั่งซี้
แม่นบ่ปลูกก็อย่าดอก
เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปปลูกเอง
มันน่ะเฮามันเรือนเฮามันบ่แม่นสิปลูกมันกิน
โดย
ไว้ปลูกเครื่องแบบเป็นมะเพ็ดโอ้ยเสียงลำแล้ว
ลำ <laughs> ลำแล้ว
ไปไปไปเสียงลำยวดๆเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้ไปไปชมมาก่อน ลำเลยสีชัย อ่ะเราปลูกโอ้ยหลายแนวเด้อพี่น้องเอ้ย นี่มันยังอันนี้
จ้าเอานมไป
นี่
จ้าเอานม
สีชัยเอ้ย
นี่คือจ้าเอานมไป
เป็นหยัง
นี่คือมาบักแตง กินบักแตง
เอาบ่ อ้าวข่อยมาฝากไว้เด้อ
ทูจ้ากันทูจ้ากัน
ทูจ้าก่อน
ทูก่อนทู
มาฝากไว้บักของเจ้าเป็นนี่ลืมข่อยเด้อ <laughs>
เลย แต่
ใส่ชุดวันเกิดอีกเลย
เอาอีกแล้วนึง
พูดไปเมียนผู้ลูกไป
ไป
เช่าไห้เด้อวันนี้เด้อ
ไปนุ่งชงกัน ไปนุ่งชงกัน
เสียงลำเชียวเชียวพี่น้องเอ้ย นี่หมักแตงที่เจ้าปลูกน่ะสิหมากแบบนี้แหละแต่เอ้ย หมากซ้ำนี่แหละบ่ใหญ่แล้วก็บ่น้อยนะ พอดีกินแซ่บ คันหน่วยใหญ่นะมันเป็นบ่ดก แตงนี่มันไผปลูกเป็นอู้ดกคือหยังนี่ พี่เด้ ป้าเบิ่งในผักขะแยงแล้วนี่ นี่เด้พี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้
แยงตั้งแต่เมื่อบ้านโคกมาดำนาอยู่พุ่น
ว่า
เอามาปลูกเลย
พี่เด้ เด็ดแล้วก็ให้มันแตกขึ้นได้เลย โอ้ทางลูกชายเราก็ได้
ยังแตงอยู่แล้ว
อยู่แล้วทีนี้เด็กน้อยเนาะมันก็แค่นั้นแหละ
มักมันแตงถั่วนี่มัก
ช่วงนี้ใครนี่เด้แตวเพิ่นก็ได้เอาไม้เหน็บคอดู โอเคแหละพี่น้องเอ้ยปกติแหละคนเก่าคนเดิม
ปกติแล้ว
คนใหม่ก็มีแต่สดใสขึ้นกว่าเก่าแล้วบัดนี้พุ่นน่ะหันหน้ามาดูพุ่นเด้ <laughs> ข่อยมาข่อยจนลงมาหยังลูก ไผตัดให้นะ
ตัดเองนี่แหละ
เอาตังเตอตัด
เลย
ตังเดอไผตัดนะ
ยาปูมันฝากมาให้
เออเลยตัดให้ลูก
เลยเทื่อแรกจับแล้วก็สั่นนำจังซี้
เออเฮียนใหม่เฮียนใหม่แล้วเราก็คอยอัน
ยังบ่ทันหมด
แล้วคอยอันนั้นไปเรื่อยๆก็เป็นดอกนี่ ตัดผมคักบ่สิใช้ ฮะสบายบ่ นี่ตัดง่ายๆขึ้น อีกหน่อยปีหน้าปีฮื้อเราได้เข้าโรงเรียนเจ้าก็สำบายดอก
เลย เป็นหวัดนี่
แซ่บบ่ฮะ เออจังซั่นแหละมีแต่ให้
กิน
แซ่บแล้วเฮ็ดได้นี่นี่นี่สิใช้
แซ่บยกโป๊ะ
ยกโป้ดูคันแซ่บนี่
ยกโป๊ะ
บ่ให้กินอีกได้ บัดที่แล้วเพิ่นว่าคันเฮาปลูกไว้น่ะ เฮาบ่ได้ขายก็ได้ให้ลูกเฮากิน
เลย
เฮาได้ให้ลูกมากิน
แม่เอาไว้
ซื้อ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วบ่จังไว้นะ
ไปล้างมือก่อน
จักอยู่บางหญ้าปักแล้วเนาะคันแล้วว่า
ยังไม่ปิดให้
มื้อนี้ฝนตกทางใดเด้มื้อนี้เนาะ ที่แลหมักแตงหมักเต้าปลูกก็บ่ได้กินนี่ได้หมักถั่วนี่เจ้าต้องหมักแตงนะอย่างอันนั้นปลูกอีกหมักแตง
ก็ได้ธงหนึ่ง
เบิดหม่องเลยติ เบิดบ่อนปลูกเลยติเครือหมักอันนั้นเบิดพู้นแหละเครือมันเบิดก่อน
โดย เบิ ดแล้ว โดย
เครือมันมันน่ะข้อยมักกินมันอันขาวๆนะแต่
โดย
แหล่อยู่แต่ว่าเฮาหักออกทางในมันขาวนะข้อยซื้อปีกายอันเด็กน้อยได้เขามาขายนะ
ปีนี้เขาปลูกบ่
อันนั้นแหละข้อยมักอ้ายเขาเจ้าเห็นเขาขายจะซื้อไว้ให้ข้อยเด้อ
โดย
แล้วโทรถามข้อยเด้อข้อยมักกินอยู่มันตัวน่ะจะรู้บ่ว่าข้อยมักแนวใด มักหมกแล้วก็มากินกับข้าวใหม่หั้นนะ
มันหอม
มันคิดอยากแนวนั้นหั้นดอก
โดย
คิดอยากกินยังบ่ได้กินข้าวใหม่ได้เกี่ยวข้าวซื่อๆเดะ ยังบ่มีเวลาเอาไปสี ได้กินแล้วบ่เจ้า
กินแล้ว
โอ้ผู้บ่ได้เฮ็ดนาให้ได้กินข้าวใหม่ก่อนหมู่
บ่กินอยู่วันโคก
เออ
ป่าเพิ่นนึ่งข้อย
เออตอนเมื่อน่ะบ่
โดย
เออ
ป่าลุงบ่ได้กินข้อยกิน
ยังบ่ได้กินได้ข้อยข้าวเฮือนใหม่ก็บ่แล้วเกี่ยวข้าวพู้
โดย
น่ะ สิใช้ก็โอเคอยู่แล้วว่าซุมื้อบ่ได้เจ็บบ่ได้ไข้
โอเคอยู่
เจ้าก็โอเคอยู่
โดย
หน้าก็ขาวขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้โอเคแล้วเนาะ
โดย บ่มีแนวเครียด
เซาเครียดแล้ว
เดี๋ยวนี้นอน7 โมงแม่นนอนโลด
เดี๋ยวนี้บ่
ข้อย บ่ได้เติมเน็ต คันมื้อใดเติมเน็ตแล้ว อยากเบิ่ง
อยากเบิ่งนั่นอยากเบิ่งนี่
9 โมง 10 โมงเทื่อก็11 โมง
อยากเลื่อนเบิ่งหั้นเบิ่งนี่
อยากเบิ่งเฮิงๆเฮาเบิ่งเทื่อหนึ่ง นี่บ่ได้เติมเฮิงเลย
นี่บ่ได้เติมเฮิง
สองอาทิตย์แล้วจ้ะ
ป๊าดเด้อ
สิให้หมดเดือนก่อนจั่งเติม
สิเบิดเดือนสิเติมเติมรายเดือนเอา
โดย สิได้เงิน
เอ้าสิได้เงิน
เก็บเงินไว้ให้สีใช้ซื้อกิน
สิได้เงินไว้สิใช้ซื้อกิน
โดย
แต่เทื่อบัดมีผู้อยากโทรมาเล่นนำเด้ซะ
บ่แชตเอา
แชตน่ะแชตได้
โดยแชตได้ส่งรูปได้
แต่โทรบ่ได้แหล้วเนาะบ่มีเน็ตเนาะเนาะสีชัยนะ
โดย โทรบ่ได้ฟังบ่ได้ใส่เกิบแม่ซับ
ใช่โลดคะแนนอย่าล่มคะแนนอย่าให้เด้อล่ะใส่เกิบข้อยแล้วเจ้าอย่าให้เด้อเจ้าอย่าล่มเด้อ <laughs> โอ้ยสีชัยเอ้ย
มื้อนั้นซื้อชุดสองชุดให้อ้ายหมด ผู้น้องให้ก็เลยให้นุ่งตัวนี้
ให้อ้ายผู้นะ
โดยให้อ้ายหมดน้องบ่มีให้
อ้ายมาบ่
บ่ให้
ให้อยู่นอก
โดย
บ่อยากมานอนนำแม่อีกบ่
บ่
มานอน2 คืนบ่ช่วงน่ะ
โดย3 คืน
3 คืน
โดย
ใช้อ้ายเด้สิใช้อ้ายเด้ลูก
อยากไปหาอ้ายแต่เช้าพู้น
ใช้อ้ายเจ้าน่ะฮะ แล้วโรงเรียนน่ะเนาะ
โดย มื้อนี้เลี้ยงงัว
โอ
ไปเมื่อ้วานนี่ก็ออกนา
จะไปเล่นนำบ่
บ่ก็ไปซื้อเครื่องถามป้าว่าออกนา
ออกนา
โดย
พ่อตู้แม่ตู้ก็ออกนาเบิดเนาะพ่อตู้แม่ตู้อันนี้ก็ได้
โดย
นอนนาแล้วบ่จักบ่
แล้วมื้อนี้เพิ่นว่า
แล้วเกี่ยวข้าวนะเอาคือไวแท้
โดย เป็นทิศบ่เพิ่นเกี่ยว เพิ่นเกี่ยวทิศหนึ่ง
แล้วมื้อนี้
โดย เพิ่นว่าแล้วมื้อนี้ สี่ห้าห้าหกคน
เจ้าถามเพิ่นนะ
โดย
ป้าตึเหมียวน้อย
บ่ข้อยว่าแล้วไวๆนะข้อยอยากได้เงินก็ว่าข้อยอยากไปรับจ้าง
ว่า เอาหลานให้แหน่เนาะจัก 4-5 มื้อเนาะ
<laughs> โดย เอาสัก2 มื้อก็พอแล้ว พี่ต้นเพิ่น
เมื่อมัดเมื่อคนช่อยข้อยข้อยก็ให้อยู่ดอก มื้อละพุ่นน่ะสิใช้ สิใช้เมื่อบ่เมื่อนำแม่บ่เมื่อบ่
เมื่อเฮ็ดเวียกบ่ได้
บ่ได้เฮ็ดหยังดอกอันนี้น่ะชวนซื่อๆดอก <laughs> ไปห้องกีกๆบ่ได้ขี้คร้านมาส่ง <laughs>
ไปแล้วก็ให้
โอ้ยคันว่ามีแต่แม่ได้เรื่องอยู่เนาะเฮ็ดเวียกเก่งคือเจ้าจุข้อยน่ะบ่ได้เกี่ยวนำนาน่ะมีแต่
อุ๊ย
กินข้าวแล้วก็ลงมัดมัดได้ส่ำนี้ก็พากันขนขึ้นแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็ ส่ำนั้นแหละนำนามีแต่เขาตัดเอาเด้
โดย
คันเมื่อซอยข้อยบ่ยากดอกบ่ได้ให้บ่เอาเงินก็เอาข้าวใหม่มาให้กิน
อืม
ลูกเจ้านี่ข้อยเบิ่งแล้วบ่ผ่านตากรรมการ <laughs>
ไปเมื่อกี้นี่นะสาวเพิ่นบอกว่ามื้ออื่นไปเด้อคันมีคนเอาลูกให้
เออ คือเก่าที่ไผสิเอาให้เนาะ
คือเก่า
คันแม่ตู้พ่อตู้เลาแล้วของเลาน่ะโอเคอยู่ดอกเนาะ
เด้อ
เออ โอ้ บัดตอนมันอยู่กับแม่สิมันบ่ให้ดอกหัวหลอนนี่หัวหลอนน้อยนี่
บัดแม่เฮ็ดเวียกพู้น
เออเขาเอิ้นคนแพงแม่อันนี้
กำลังมัดข้าวม่วนลูกก็วุ้ยจะเป็นซอ จั่งได้ฮ้องจั่งได้ไห้
เมื่อๆๆเลยติ
ย้านรถ
เออโอ้รถเขาเมียน่ะ
ย้านรถ
ไปนาข้อยแฮ่งขี้ย้านแหล้วเสียงจักรฉะนั้นอยู่เขาตัดเข้าแถวน่ะเนาะ
จักทั้งย้าน
เออ
เบิ่งแก้มกุย
แล้วเบิ่งหยังสิใช้ เออ ไปซะเดี๋ยวจั่งใดสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยแวะมาเยี่ยมยามสีชัยกับแม่เนาะบ่ได้มาโดนแล้วเนาะมาวันนี้จนลง แล้วแปลงโฉมใหม่แล้วสิปลูกอันของกินแล้วเนาะจั่งใดคลิปนี้อำลาพาจากไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายด
โอี้ยสบายดีทุจ้าปลาลุงก่อน
สีชัย สบายดี
ทุจ้ากัน
สบายดีงามๆเด้อลูก
ทุจ้างามๆลูก
บ่ได้กินอีกได
ไปๆทุจ้าปลาลุงไว้
เฮ็ดดีได คากินอยู่
โอ้ย ทุจ้ากัน
เฮ็ดบัดนี้เฮ็ดบัดนี้
ทุจ้ากัน
เฮ็ดดูทู เออส่ำนั้นก็ได้แหละโอ้ยเนาะคากิน ค่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็แวะมาเล่นนำสาวแต๋วกับลูกเพิ่นเนาะจั่งใดก็ขอตัวลาพระจากไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันในคลิปหน้าพู้นแหละขอบคุณขอบคุณหลายๆถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะไปแล้วพี่น้องสำบายดี